นั้นนะฮะอ่ะมาที่อีกหนึ่งคนเจอในงานเดียวกันนะฮะสำหรับต่อธนภพนะฮะต้องบอกว่าเนี่ยกำลังจะบินไปจัด
อ่ะ ไปจัดงานแฟนมีตติ้งที่ฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรก
แฟนมีตติ้ง
13 สิงหาคมนี้นะครับ ต่อเองก็บอกว่าดีใจมากนะ เพราะว่าไม่ได้บินไปเจอแฟนๆ ต่างประเทศเนี่ยนานแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดนู่นเนี่ย 2-3 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แอบฝึกภาษาตากาล็อกไว้นิดหน่อย เพื่อจะไปพูดคุยกับแฟนๆ ฟิลิปปินส์ส่วนรูปแบบโชว์เนี่ยน้องบอกว่ากำลังคิดอยู่ว่าอยากจะทำอะไรที่เป็นตัวเองมากที่สุด แต่ก็แอบ spoil มาด้วยว่าสิ่งที่จะเตรียมไปให้แฟนๆ ในงานแฟนมีตที่ฟิลิปปินส์ครั้งนี้ไม่เคยให้แฟนมีตไทยเห็นมาก่อนด้วย ต่อก็บอกว่าหลังจากที่ประกาศงานแฟนมีตติ้งที่ฟิลิปปินส์ออกไปเนี่ยก็มีแฟนๆชาวไทยออกมาเรียกร้องเหมือนกันนะว่าอยากให้จัดแฟนมีตติ้งที่ไทยด้วย เพราะว่าตั้งแต่ก่อนโควิดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีโอกาสจัดงานแฟนมีตกับแฟนๆชาวไทยเลย เจ้าตัวก็เลยบอกว่าอยากให้ช่วยรอกันอีกนิดนึงนะครับพร้อมกับรับปากว่ามีแน่นอนรับรองว่าจะพิเศษกว่าที่อื่นด้วย
แล้วก่อนหน้านี้มีข่าวลือใช่ไหมฮะบอกว่าพี่แอนทองประสมเนี่ยจีบต่อมาเล่นละครประกบคู่กับแมทภีรนีย์นี่แหละก็ทำเอาหลายคนลุ้นนะฮะซึ่งต่อก็บอกว่าเนี่ยปลายปีเดี๋ยวก็รู้นะฮะตัวเองกำลังมีละครเรื่องใหม่แต่ไม่ขอบอกว่ากับที่ไหนก็ขอบคุณทุกคนที่รอนะฮะแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วก็ตัวเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วถามว่าก่อนหน้านี้พี่แอนเคยจีบไหมให้มาเล่นละครต่อก็บอกว่าพี่แอนไม่เคยจีบแต่ตัวเองเป็นคนไปจีบพี่แอนก่อนนะฮะก็เลยได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
มีเหตุการณ์ โป๊ะใช่ไหม
เขาอะไปตัดผมร้านแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็อยู่ๆก็พูดกับพี่ช่างตัดผมเนี่ยก็เหมือนคุยกันไปคุยกันมาเรื่องงานในวงการอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากทำงานละครกับพี่แอนนะฮะซึ่งตอนนั้นน่ะปรากฏว่าพี่แอนน่ะนั่งทำสีผมอยู่เก้าอี้ข้างๆแต่ตัวเองก็คือ
คือต่อมานางไม่รู้
ไม่รู้ว่าเป็นพี่แอนนะฮะแต่พอได้มีโอกาสเจอพี่แอนตอนหลังอ่ะพี่แอนก็เลยมาถามว่าจริงๆอ่ะตอนนั้นรู้ใช่ไหมว่าพี่นั่งอยู่เลยพูดอวยอย่างเงี้ยต่อก็บอกว่า
ฮะพี่แอนอยู่ด้วยเหรอ
ไม่รู้จริงๆว่าอยู่ตรงนั้นนะฮะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ต่อกันหน่อยฮะ
ดีใจมากหลังจากที่ไม่ได้บินนานมากคนอื่นเขาบินแล้วก็ได้แต่อิจฉา
กี่ปีกี่ปีพี่ต่อไม่มี
ซ้อมเป็นยังไงบ้างคะซ้อมพูดเห็นบางทีซ้อมพูดเก่งมากเลย
ไม่เก่งแบบพยายามอยากสื่อสารกับเขาให้ได้บ้างเพราะเราก็ไม่ได้แข่งในด้านภาษาขนาดนั้น แต่ว่าดีใจเพราะว่าเป็นแฟนมีตแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ครั้งแรกครับเหมือนครั้งที่แล้วจริงๆผมอ่ะอยู่ระหว่างทัวร์ของที่จีน แต่ว่า <laughs> โควิด
น้องโคมาแล้วก่อน
ใช่แล้วแผนทุกอย่างมันก็แบบเปลี่ยนด้วยเทรนด์ต่างๆมันก็เปลี่ยนด้วยตอนแรกก็ดีใจมากครับที่แบบมีแฟนมีตติดต่อมาแล้วก็แบบเหมือนว่าอาจจะเป็นก้าวแรกที่เราอยากจะลองบินออกไปดูอีกสักรอบ
อันนี้คือเร
ก็คือไปเจอฟิลิปปินส์ก่อน
ิ่มรื้อใหม่หมดเลยใช่ไหมแบบไม่ได้เอารูปแบบเก่าที่เราวางแผนจะทำไว้มา
เหมือนเดี๋ยวนี้ผมว่าความคิดในแฟนมีตอะผมก็สนใจมากขึ้นแต่ว่ารูปแบบอะเราก็พยายามคิด adapt จากสิ่งที่เราเห็นว่ามันมีอยู่เยอะๆแล้วเราก็อยาก adapt ให้มันเป็นของตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างเช่นตอนที่ลงแฟนมีตฟิลิปปินส์ไปอะก็คือ feedback ฝั่งไทยมันก็ระอุนิดหน่อยว่า
ทำไมไม่มีที่ไทยอะไรอย่างงี้
ใช่ เพราะตั้งแต่ก่อนโควิดอะฮะผมไม่มีที่ไทยเลย ใช่ก็เลย รอก่อนคิดอยู่คิดว่าจะมีอะไรเงี้ย
เพราะมันจะพิเศษที่สุด
ใช่ผมกำลังหารูปแบบในแบบของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยครับก็คือจริงๆแล้วอยากบอกว่าสิ่งที่ผมจะให้คุณใน first fan meet ครั้งเนี้ย ไม่เคยให้ในแฟนมิตไหนมาก่อน
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ใช่ หมายถึงว่า ในผังทุกอย่างที่มันออกมามันมีเหตุผลของมัน
จะมีฝึกร้องเพลงตากะล็อก ไปไหมคะ
อันนั้นดูเป็น มหรสพที่ทุกคนทำ ไม่แต่ว่าผมรู้สึกมันน่ารักนะใช่น่ารัก
แต่ก็มีซ้อมภาษา
สุดๆ
ถามละครพี่แอนนิดนึงที่คนก็ยังรอลุ้นอยู่ไงว่าจะจับคู่แมทอ่ะ มีติดต่อมาบ้างไหม
แล้วพี่คิดว่าไงครับ
อยากเล่น
ปลายปีรู้เลย
แสดงว่า
พี่เขาเปิดกล้องปลายปีหรือเปล่านะ
คือตอนนี้เหมือนแฟนแฟนอ่ะรอแบบรอติดตามเดี๋ยวพอมีข่าวมาแล้วเหมือนเขาตื่นเต้นกันใหญ่กับโปรเจกต์นี้
ก็ขอบคุณที่ติดตามแต่ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะครับผมก็เล่นกับพี่ๆไปงั้นแหละหมายถึงว่า คือผมเอาตรงๆนะที่ผมตอบเงี้ย
เมื่อกี้ไม่รีบอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> ก็เลยบอกไงว่าเดี๋ยวปลายปีก็รู้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
พี่แอนจีบไหมพี่แอนจีบไปต่อไม่ให้ไม่ใช่โปรเจกต์เนี้ยแต่แบบที่ผ่านมาพี่แอนเคยจีบทับทามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย จริงๆผมเป็นฝ่ายจีบเขาก่อน เรื่องจริงณร้านตัดผมแห่งหนึ่ง
บอกเขาว่า บอกพี่แอนว่า
คือผมมาอยู่ๆก็พูดกับพี่ที่ตัดผมให้ประจำว่าเนี่ยพี่ผมอยากทำงานละครกับพี่แอน ซึ่งพี่แอนอะ ทำสีอยู่โต๊ะข้างๆ เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ไม่รู้
พูดลอยๆพูดลอยๆเขาได้ยิน
ไม่แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นเขา
แล้วพี่แอนหันมา
แล้วคือพูดด้วยความแบบ ด้วยความจริงใจสุดๆแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าอ๋อหรือว่าเด็กคนนี้รู้นะว่าฉันนั่งอยู่ข้างๆแบบตอนที่มาคุยกันตอนงานพี่แป้งทีหลังอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ถามว่าวันนั้นรู้ใช่ไหมว่าพี่นั่งอยู่เลยอวยบอกว่าเอาตรงๆนะไม่รู้ <laughs> ดีใจมากเลย
เนี่ยก็รอลุ้นกันต่อไปละกันนะครับกับน้องต่อธนภพนะฮะ
แฟนๆลุ้นผลงานละครก็ติดตามกันได้เผื่อจะมีข่าวดี